เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมโดยวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของในแพลตฟอร์ม TikTok กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมอาจจะไม่มีสมาชิกที่ในตรงเว็บไซต์ ก็ได้สามารถนะผมที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนั้นนี้ไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้เข้ามาที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกนะผมที่หน้าต่างตรงนี้นะที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะสมัครสมาชิกสมัครสมาชิกกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยนะผมถ้าเราได้กดเข้ามากันแล้วผมสมัครยังไงเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะถ้าหากใครนะผมได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะให้กดย้อนมาแล้วก็มาลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้กันเลยนะผมจะมีหมวดหมู่และบริการ ให้กับท่านผู้ชมและผมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ อ่ะแล้วนอกจากมีหมวดหมู่บริการตรงด้านนี้แล้วนะผมยังจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมให้ท่านผู้ชม ได้สามารถที่จะเอาไว้ผมไปได้มาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีกันอยู่แล้ว หรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปแล้วนะผมก็ได้เอาไปใช้งานสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้ทำการแล้วไม่มียอดเงินนะผมก่อนอื่นเลยให้ได้กดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมัครเอที่ให้สามารถจะมาทำการเติมเงินกันได้ แล้วก็ยังจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกนะผมในการเติมเงินกันอยู่ตั้งห้าช่องทาง ก็จะหากว่าเราสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงิน หรือว่าสะดวกในการเติมเงินช่องทางไหนครับผมในห้าช่องทางนี้เนาะรู้จักอะไรยังไงก็ลองเข้ามาแล้วก็เติมเงินไปได้แบบง่ายๆกันได้เลย หรือหากใครนะผมที่ได้เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตรงเว็บไซต์ ก็ให้ได้สามารถที่ได้กดย้อนกลับมากันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เลือกแพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ในส่วนหมวดหมู่หมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตามเขาจะอยู่ตรงนี้กันเลยผมก็จะขอเลือกอันนี้กันไป อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนหมวดหมู่ทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่ส่วนบริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกัน อ่ะแล้วก็พอเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้กดย้อนกลับมา ที่ส่งโปรไฟล์ TikTok ของท่านผู้ชมผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะผมในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้นะผมและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยนะผมหากว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะอยากจะเช็คดูว่าออเดอร์เป็นยังไงผมสามารถที่จะกดเข้าไปในส่วนเมื่อกี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้ก็ได้นะผมแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลยอ่ะอย่างออเดอร์ของผมเขาก็ขึ้นแจ้งบอกกันมาว่ากำลังประมวลผลนะผมก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามากันแล้วยอดออเดอร์อาจจะไม่ได้มีการขึ้นมาเป็นแบบนี้อาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องในด้านการใช้งานหรือการสั่งซื้ออะไรยังไงหากท่านผู้ชมนะผมเกิดมีปัญหาอะไรในการใช้งานหรือการสั่งซื้อผมสามารถที่จะให้กดย้อนมาส่วนในหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้นะผมก็คือหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะอ่ะกดย้อนกลับมากันได้เลยเดี๋ยวผมหากว่ามีปัญหาในด้านการสั่งซื้อหรือการใช้งานแค่ได้กดย้อนกลับมากันแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกนะผมเพื่อให้ได้ไปแจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ก็ถ้าหากว่าเรามีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้นะผมแล้วก็มาทำการแจ้งปัญหาตามช่องทางที่ขึ้นมาสองช่องทางนี้ตามที่เราสะดวกกันไปได้เลยหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วตามปกติกันเลยแล้วไม่ได้มีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วก็ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมยอดออเดอร์อาจกำลังการเพิ่มขึ้นมาอยู่ในตอนนี้แล้วอาจจะอยากดูยอดกันก่อนนะผมว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังหรือจะเป็นยังไงท่านผู้ชมผมสามารถที่ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่จะส่งโปรไฟล์ TikTok ตัวเองนะผมว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะผมก็ลองกลับมารีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่าตอนนี้นะผมยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของใน TikTok เรานะผมเขาก็ได้กำลังการเพิ่มมาจนใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะผมก็จากเมื่อกี้มีอยู่ที่หกกันเลยนะผมแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบเจ็ดแล้วเนาะก็ขาดเลยไม่เท่าไหร่นะผมจะเพิ่มขึ้นมาจนครบแล้วอ่ะแล้วก็ครบกันพอดีเลยนะผมก็เป็นร้อยสองพอดีเลยอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมขั้นตอนวิธีในการทำนะผมก็ไม่ได้ยากเลยเลยเนาะเผื่อว่ามีท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ได้เข้ามาดูผมกันแล้วนะผมเกิดสนใจและยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้นะผมไปได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามผมกันได้หรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วหรือว่าได้เข้ามาทำตามผมกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าในการในการใช้งานของเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหากันได้หรือว่าหากเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูหรือว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆได้มารู้จักเว็บไซต์แล้วผมก็สามารถที่แนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้หากท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนแล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่ตรงส่วนนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมหรือผมแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมเขาได้กดเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้ผมจะนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมเองกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะอ่ะและสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมผมก็ไม่ได้จะพูดมาแล้วด้วยหากว่าวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมและถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจก็ลองกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานทำตามได้หัวข้ออะไรยังไงก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูเนาะและสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ